มึงมันไม่เคยมีเลือดของแม่เลยสักนิด มึงไม่สมควรจะเป็นลูกของแม่ กูมินเยิงตะขา ที่รักศักดิ์ศรีตนเอง และสมควรจะเป็นลูกของแม่โดยแท้จริง เพราะในสมองของมึง มันคิดอยู่อย่างเดียวว่าที่นี่คือสวรรค์ ส่วนกูกับแม่คือนรก ที่จะทำให้มึง นั้นตกต่ำลงไป
พี่วิญญาณ
ไม่เป็นไร น้องพี่ วันนี้มึงไม่กลับ แต่คนอย่างกูเป็นเยิง ถ้าไม่ได้ตัวเป็นๆมันกลับมา กูมินเยิง ก็จะตัดหัวมึงกลับไปดิน